คิดให้ดีก่อนตัดสินใจพักชำระหนี้ คนมีหนี้ต้องรู้ แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมามีการหยุดพักกิจการต่างๆ หลายคนก็กลายเป็นคนว่างงาน แต่ว่าในเรื่องของภาระหนี้สิน เช่น การผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ก็ไม่ได้หยุดพักตามไปด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนาคารก็มีมาตรการพักหนี้ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน แต่บางคนไม่ทราบว่าพักชำระหนี้ในที่นี้มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง บางคนเข้าใจว่าการพักชำระหนี้คือการหยุดจ่ายหนี้ตามระยะเวลาที่กำหนด ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เมื่อพ้นระยะการพักชำระหนี้ ก็ยังจ่ายค่างวดได้ตามปกติโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยใดๆเพิ่มเติม เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการผ่อนปรนและวิธีหมายถึงอะไร และเมื่อจบช่วงผ่อนปรนแล้ว ยอดหนี้คงเหลือของแต่ละวิธีจะเป็นอย่างไร รวมทั้งถ้าต้องเลือกระหว่างผ่อนชำระตามปกติ หรือใช้มาตรการผ่อนปรนจะเลือกทางไหนดีที่สุด ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดทางเลือก 3 มาตรการ มาตรการที่ 1 การผ่อนชำระตามปกติ การผ่อนชำระตามปกติก็คือ การกัดฟันจ่ายตามปกติ แบบที่จ่ายมาเสมอๆ ข้อดีในข้อนี้ก็คือ 1. หนี้ลดลง 2. บางสถาบันการเงินจะปรับลดดอกเบี้ยให้เพิ่มเติมอีกด้วย แต่มีข้อเสียก็คือ เราเนี่ยต้องกัดฟันอดทนจ่าย แม้ว่าสถานการณ์การเงินยังไม่ดีขึ้นมาเลย มาตรการที่ 2 การพักชำระเงินต้น วิธีนี้นะคะหมายถึงว่า การที่ลูกหนี้ยังไม่ต้องชำระเงินต้นตามเวลาที่กำหนด แต่จะต้องชำระเป็นดอกเบี้ยตามปกตินั่นเอง ข้อดีก็คือ 1. ไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ 2. ประวัติการจ่ายหนี้ไม่เสีย 3. มีเงินสดเหลือไปใช้จ่ายที่จำเป็นอื่นๆ ข้อเสียของข้อนี้ก็คือ เงินต้นยังเท่าเดิมไม่ได้ลดลง แต่เราจ่ายดอกเบี้ยเป็นปกติ มาตรการที่ 3 การพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย วิธีการนี้นะคะหมายถึงว่า การที่สถาบันการเงินที่คุณกู้มา เลื่อนการชำระหนี้ออกไปเลย โดยไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอก ในระยะเวลาพักหนี้ 6 เดือน ยอดผ่อนชำระจะเป็น0 บาท ทำให้ลูกหนี้มีเงินเหลือในแต่ละเดือน สามารถนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็น แต่ ในช่วงการพักชำระหนี้ ของมาตรการที่ 3 ดอกเบี้ยยังคงเดินอยู่ตามปกตินั่นเองค่ะ ก็หมายถึงว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเงินต้นก็ยังเหลือเท่าเดิม ไม่งงนะคะ ข้อดีข้อนี้ก็คือ 1. ไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ 2. ประวัติการจ่ายหนี้ไม่เสีย 3. มีเงินสดเหลือไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็น แต่ข้อเสียในมาตรการที่ 3 นี้ก็คือ ดอกเบี้ยยังวิ่งอยู่เหมือนเดิม หลังหมดมาตรการพักหนี้ไปแล้ว ยังมีส่วนของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ 3 มาตรการ บอกได้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะเลือกทางไหนของการพักชำระหนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องคิดก็คือ สถานการณ์การเงินของท่านตอนนี้เป็นอย่างไร เพราะยิ่งจ่ายน้อย จ่ายนาน ดอกเบี้ยก็ยิ่งพอกพูนมากขึ้นเรื่อยๆ และหากท่านจ่ายไม่ไหวแล้ว แนะนำให้ท่านเดินเข้าธนาคาร และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่ธนาคารจะดีกว่า เพื่อที่ทางธนาคารจะได้ช่วยหามาตรการมาช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงที ก่อนที่จะสายเกินแก้นั่นเองค่ะ รู้กระแสข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ